สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปเดินขึ้นดอยสุเทพกันครับ ซึ่งเป็นประเพณีของชาวเชียงใหม่นะครับ ที่จะ อ่า รวมตัวกันเดินขึ้น ดอยสุเทพนะครับเพราะ อ่าหนึ่งปีจะมี หนึ่งหนึ่งรอบนะครับ จะอ่าจะเดินขึ้นก่อน วันวิสาขบูชาหนึ่งวันนะครับทุกคน ซึ่งคนเชียงใหม่ก็จะมารวมตัวกันเดินขึ้นดอย เป็นระยะทางประมาณ สิบเอ็ด กิโลกว่าครับผมประมาณ สิบเอ็ด กิโลครับ ซึ่ง บรรยากาศคือคนเยอะมาก ตอนนี้ครับกำลังรอเพื่อนๆอยู่ มากันสักห้าหกคน ดูสภาพ รอเพื่อนๆมา ตอนนี้หกโมงแล้วครับ รอดูว่า ตอนนี้หกโมงแล้วนะ หกโมงสิบเอ็ดนาที เดี๋ยวเราดูว่าจะถึงดอยสุเทพกัน กี่โมง เพราะว่า บอกเลยว่าเดินทั้งคืน เดินทั้งคืนอ่ะ เดินยันขาลากอ่ะ เออขึ้นดอยอ่ะทุกคน เดี๋ยวรอดูนะครับว่า สภาพแต่ละคนจะเป็นยังไง ไป ทุกคนครับตอนนี้เพื่อนๆได้มาถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ครบ นี่ครับผม
ไอ้เหี้ยคามือเลย
พี่ตั้มครับผม คนนี้ครับ นุเจ้าเดิมครับผม ทุกคนเพื่อนมาถึงครบหมดแล้ว นี่
ไอ้แล้วขอแล้วเหรอ
นะครับ
อย่าเลย
นี่ครับ
ผมกินมาแล้วครับผม
<laughs> พร้อมลุยไหมครับ พร้อมลุยมาก
พร้อมครับผม
พร้อมนะครับ ตอนนี้อยู่ ตอนนี้อยู่กาดหน้ามอครับกำลังจะเดินขึ้นดอยสุเทพกันครับ เวลา หกโมงสี่สิบห้าทุกคน ถึงกี่โมงเดี๋ยว เดี๋ยวผมบอกแล้วกัน เจอกันข้างบนครับ พร้อมลุยจ้า เจอกันครับ ขอบคุณครับ ได้แมสมาด้วย เขาแจกแมสด้วยทุกคน ถ้ารู้แมส
นี่ ผมก็ได้
เขาแจกกันเยอะเลย คนเยอะมากทุกคน นี่มอผมที่ผมเรียนนี่มอผมมอผม อันนี้มอผมครับ โอ้คนเยอะมากทุกคน คนเยอะมาก กำลังเดินขึ้นครับอยู่หน้าสวนสัตว์ครับผม
มันก็เป็นสิริมงคลโดยมี
อยู่หน้าสวนสัตว์แล้วตอนนี้
เจ้าวาดวัดท่า
สภาพคือร้อนมาก
ษา ได้มาผูกข้อไม้ข้อมือให้กับท่านทั้งหลาย
ร้อนมากทุกคนยังไหวกันอยู่ครับคือคือกันอยู่เลย
ต้องทำบุญไหม
นี่ครับ
แล้วก็การผูกข้อไม้ข้อมือก็เพื่อให้ท่านทั้งหลายนั้นได้เป็นเป็นสิริมงคลได้เป็นขวัญกำลังใจ
ต้องหยอดไหมเนี่ย
และก็ให้ท่านทั้งหลายสมความปรารถนาในการที่จะเตียวขึ้นดอยสุเทพ
มีการวาดมัดมือด้วย
แล้วก็การเตียวขึ้นดอยสุเทพนะครับก็อาจจะมีอุปสรรคมากมาย
กาแฟเบาเจ้าครับเมื่อกี้ป้าเขาขอเอากาแฟไหม กินเวลานี้จะนอนเวลาไหนนะ เขามีแต่โรงทานเยอะมาก
มีเบียร์ มีเบียร์ผมอยากเติม
จะไหวอ่ะเดี๋ยวก็น็อกไอ้
เติมเบียร์มาแล้วครับ กาแฟเหมือนตอนละ
กาแฟไม่ไหวแล้วครับทุกคนดูโรงทานเยอะมาก นี่โรงทาน นี่ครับ ทุกคนกำลังเดินขึ้นเยอะมาก ถึงจุด checkpoint หนึ่งแล้วนะจ๊ะทุกคน คนเยอะมาก ทำทางกูด้วยเดี๋ยวกูโดนรถชน เฮ้ครูบาครับครูบา จุดครูบาศรีวิชัยครับผม
รถ
นี่ครับ
เขาฟ้อนอยู่นะ
ทุกคนนี่คือการฟ้อน เยอะมากคนฟ้อนเยอะมากดู สวยมากครับทุกคน สภาพตอนนี้โอเคไหมครับ
ไหว
ไหว ถึงแน่นอน
ถึงแน่นอน
ถึงบนดอย
ถึงตีนเขาเนี่ยพอแล้ว
พอละ
พอแล้ว ถ้าอยู่หน้ากล้องเราไม่ตลกเลยวะ
เออ
อยู่นอนตบมุกบูบะบูบะ
ขึ้น
สู้ไหมคะสิบเอ็ดกิโล
สิบเอ็ดกิโลเห็นไหม
แกเนาะไม่แน่เดี๋ยวเขาแบบเดินเพื่อนจะได้เอาลงมาได้แต่งงานเลยก็ได้
นี่
เนาะโอเคค่ะอ่ะโชคดีค่ะโชคดีเนาะโชคดีค่ะอ่า
นี่ครับ
โชคดีค่ะโอ้เริ่มหลั่งไหลกันมาเยอะแยะแล้วนะโอ้ยหนาหูหนาตาละ อ่า นะคะเรามาทำบุญด้วยกันแล้วนะคะเราก็ต้องช่วยกันนะ
เฮ้ย เหนื่อย ดู สภาพ อัปเดตหน่อย
เดินมาได้ประมาณหนึ่งกิโล
อ่า
นิด
อ่า ยังไงเป็นยังไงบ้าง
ๆเหลืออีก
ความรู้สึก
สิบกิโล
ความรู้สึกตอนนี้
สนุกดี
สนุก
หนึ่งครั้งในชีวิต
มาอัปเดตสถานการณ์ครับทุกคนตอนนี้ นี่คนก็ เบาบางลง ถอดแมสละ ร้อนมาก ดูสถานการณ์ เปรียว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 อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ดีมากนะ เหลืออีกน่าจะแปดกิโลอ่ะถึงไหม
นี่ทุกคน โซ่ไป checkpoint ครับทุกคน เหนื่อยจัด สภาพคือ
ไม่ไหวแล้ว
ดูสภาพ ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
สภาพ พักก่อน
จะขาดใจ
ทุกคนครับตอนนี้ถึงจุดพักไม่รู้เหลืออีกกี่โลประมาณสี่ หกถึงเจ็ดโล อันนี้พักมาดื่มน้ำ ให้เขาแจกน้ำนี่
เจ็ดแล้วไม่ใช่เหรอเจ็ดแล้ว
ครับ
เหรอ
ดื่มน้ำไปครับผม
โคก
โคก เขาไม่ได้จ่าย
เอ้ยพูดไม่ได้น้ำอัดลม
ดื่มน้ำก็ดื่มน้ำ สภาพแต่ละคน โสดหมดทุกคนครับจีบได้ นี่ โอเคเดี๋ยว ขออนุญาตดื่มน้ำดื่มท่าก่อนเดี๋ยว ขออนุญาตดื่มน้ำดื่มท่าก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวยังไงครับเดี๋ยวทีหนึ่งเหนื่อยมากไม่ไหวละ ดื่มน้ำหนึ่งด้วย
พี่ฉันไหม
แวะมากินไส้กรอกครับผม กินอะไร โอ้แล้วแค่นี้ละกินอะไรครับ ลูกชิ้น
ลูกชิ้นแป้ง
นี่ไส้กรอก
ก็ไม่มีน้ำเลยคอแห้งจัด
เติมพลัง เติมพลังก่อนที่จะขึ้นไปอีก
แล้วกินน้ำก่อนกินข้าวเลย
เหนื่อยจัด
พูดว่าอะไร ในนี้เหลืออีก สองกิโล ครับผม
ทุกคนโอ้โหมืดตึ๊บเลย ทุกคน ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วสภาพคือ เชี่ยมาก ดูครับ เอ๊ นั่งแมวเลย คือสภาพคือเหี้ยเหลือสามคนได้สองคนไปไหนไม่รู้น่าจะขึ้นไปก่อนแล้ว
ตอนนี้แบบเข่าแบบล่ำร้องมาก
สภาพเพื่อน ไม่ไหวแล้ว เมียมัน นี่มีคนเดินขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับเนี่ยเขาก็ไม่หยุดไว้อ่านกันเลยนะครับ ดูเพื่อนผม โอ้โหแต่ละคน
ไม่เห็น
สภาพคือ
ไม่เห็น
โอเคครับถ้าถึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถึงแล้วเจอกันทุกคนไป <laughs> ทุกคน โค้งสุดท้ายแล้วจะถึงแล้วครับทุกคน ให้ถึงแล้วคือคืนมาก คือคืน คือคืนมากครับทุกคน
มาครับผมแจกฟรีครับผม
ใกล้ถึงแล้วทุกคน เอาใจช่วยหน่อยสุดท้ายแล้ว เหนื่อยแล้ว
มึงเหมือนเชียร์เนี่ย
ไม่ไหวแล้ว ใกล้ถึงแล้วทุกคน ทุกคน ใกล้ถึงแล้ว คงเดียว เฮ้ย ใกล้ถึงแล้วนะ อีกนิดเดียวทุกคน ไปเดิน สภาพเป็นยังไงบ้าง
ไม่ไหวแล้ว
ใกล้ถึงแล้วนิดเดียว สภาพเป็นยังไงบ้างสภาพหน่อย ไงบ้าง
เหนื่อย
เหนื่อย ฮะ ไปถึงแล้วทุกคน ไปถึงแล้ว ไป ถึงแล้วครับทุกคนถึงแล้ว เออเนี่ย ถึงจริงๆแล้วเนี่ย
ว้าว
ถึงแล้ว ดูเพื่อนทุกคน นี่ อยู่ครบกันทุกคนครับ นี่ครับ อยู่ครบกันทุกคนนี่ เป็นไงบ้าง
สุดยอด เหนื่อยสุดๆ
เออ ถึงแล้ว ต้องหาที่นั่งพักก่อนทุกคนเนี่ยไม่ไหวต้องหาที่นั่งพักแต่ดูจากแล้วหน้าที่นั่งพักน่าจะไม่มีเลย
เนี่ยคนโคตรเยอะ
ทุกคนเลย เต็มไปเลย
หายนู่นน่ะ
คนเต็มไปหมดเลย จะเย็น ขึ้นรถดิทุกคน ทุกคนดิ ลืมไม่เห็นดิ ดูตรงบันได เต็ม โอ้ มันเยอะไม่ไหว โอ้มีคนลงเยอะแล้ว ทุกคนนะอยากให้ดูคนได้ดูคนดูนะสามสองหนึ่ง โอ้โห ดูคนดิ
ข่าวว่าเหลือใน
ดูคน ดูคนสิครับ เชี่ยเยอะไม่ไหว ผมต้องรีบหาที่นั่งแล้ว ผมต้องรีบหาที่นั่งด่วน ทุกคนตอนนี้ นั่งพักวันนี้เรียบร้อยแล้ว ร้อนมาก ดูสภาพ ดูทุกคนนี่
ทางโคตรแหงเลยเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับสภาพแต่ละคน คือเหนื่อยไม่ไหวอะ ดูคนเยอะมากขอนั่งพักแล้วก็หาอะไรกินก่อนนะ
ผมไม่เคยรู้สึกว่าบันไดตรง
ตอนนี้ขอ นั่งพักแล้วก็หาอะไรกินก่อนตอนนี้เหนื่อยไม่ไหวมากดูเหงื่อ
แค่ทางขึ้นนี่มันไกลขนาดนี้เลย
เต็มเลย
ใช่ผมว่าสูงว่าผมว่ามันไกลกว่านี้เนี่ย
เหนื่อยมาก เดี๋ยวค่อย เดินขึ้นไปบนพระธาตุแล้วกันเดี๋ยวเก็บภาพสวยๆให้ทุกคนดูนะครับตอนนี้ นี่ขอไปพักก่อนเหนื่อยไม่ไหว เดี๋ยวมาอัปเดตว่ากินอะไรบ้างแล้วกัน บ๊ายบาย กำลังเดินขึ้นดอยสุเทพแล้วนะครับ ดูคนเยอะมาก กำลังเดินขึ้นไปละ บันไดอีกไม่รู้กี่ขั้นไม่ได้นับแล้วกัน แต่ว่าคนเยอะมาก ดูเดี๋ยวให้ดูคนว่าเป็นยังไง นี่ คนในเชียงใหม่ส่วนมากก็จะมาเดินกันนะ คนก็เลยเยอะอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งปีมันจะมีแค่หนึ่งครั้ง ดู ความเชื่ออะไร อ่า ผมก็ ปวดขามากเลยทุกคนตอนนี้ ไม่คิดไม่รู้ว่าสภาพพรุ่งนี้เป็นยังไงนะ พรุ่งนี้น่าจะเละอยู่อะ เห็นสภาพคนแล้วแบบ
คุณเป็นท้อ
เป็นท้อแท้ขึ้นมาถึงดอยสุเทพแล้ว ถึงแล้วครับทุกคน คนเยอะมาก ดูให้ดู นี่ ถ้าผมจะขึ้นไปดู พระธาตุนะว่าเป็นยังไง โอ้คนเยอะมากทุกคน ดู สาธุ สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุครับทุกคน เอาบุญมาฝากนะครับทุกคน
ประเพณีการขึ้นดอยสุเทพจะจัดทุกปีในคืนก่อนวันวิสาขบูชา
อืม
ซึ่งเป็นวันก่อนขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกเป็นธรรมเนียมของคนที่อยู่เชียงใหม่
อืม
โดยลูกหลานชาวเชียงใหม่จะมาร่วมกันเดินนมัสการพระธาตุดอยสุเทพ โดยจะมีขบวนพระภิกษุและขบวนของคณะต่างๆ ตัวแทนหมู่บ้าน ห้างบริษัทร้าน องค์การ ทำไม
ต่อต่อต่อ
ไม่เอาแล้ว
เอาอีกนิดนึงนิดนึง
ลักษณะการเดินจะเดินด้วยเท้า ถือประทีป ธูปเทียน เป็นริ้วขบวนประกอบด้วยพระสงฆ์เดินนำ สวดมนต์และประชาชนเดินตามหลัง
เอาอีกดี
คนที่เดินขึ้นดอยไม่จำกัดอายุ วัยรุ่นก็จับกลุ่มเดินกันเป็นหยอกล้อกัน กลุ่มของผองเพื่อน บางทีก็เป็นกลุ่มใหญ่ บางว่างก็เป็นกลุ่มเล็ก พูดไม่ถูกแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
การขึ้นดอยสุเทพค่อนข้างเหนื่อย แต่เมื่อเทียบกับความสุขที่เราได้รับ แสงพระอาทิตย์ในยามเช้า ไม่ได้มีแค่เราเท่านั้นที่ มันก็มีอีกอารมณ์หนึ่งที่น่าจดจำเหลือเกิน ขอบคุณครับ
ทุกคน ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าแบตผมจะหมดแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คนไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ทุกคนว้าอยู่ว้ามาอยู่บนรถแดงแล้วจ้า นี่เพื่อนๆ ว้ามาอยู่บนรถแดงแล้วเตรียมลงละทำลงนะ